สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บี เอ็ม จี วันนี้ ผมนาย บี เอ็ม นะครับจะมารีวิวเกมที่ ฮิตกันอยู่ในช่วงนี้นะครับหรือว่าหนังนะฮะ นั่นคือเกม Iron Man นะครับ อืมไอ คือเกม Iron Man ภาคสามนะครับเออเกมนี้เป็นเกมในโทรศัพท์นะแต่ผมรีวิวในคอมครับเพราะว่าผมใช้โปรแกรม BlueStacks นะฮะอ่าเล่นเอานะครับก็ใครอยากโหลดเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สุดยอดมากครับเกม Iron Man ที่อยู่ในโทรศัพท์ เอ่อ อย่า อย่าถามนะครับว่าทำไมภาพพื้นหลัง Iron Man มันเป็นมืดๆนะเพราะว่ามันเป็นบั๊กนะฮะก็ไม่ต้องมาถามกันเลยนะครับบอกไปแล้วนะครับว่า เออภาพพื้นหลังเนี่ยมันเป็นบั๊กนะฮะแต่ถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์ไม่มีบั๊กแน่นอนครับภาพพื้นหลังข้างหลังเป็นบั๊กฮะเลยทำให้อะไรหน่อยโอเคครับนี่คือ นี่คือ Mark Three นะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหุ่นที่สองนะฮะเพราะว่าผมเล่นมา เพราะว่า เพราะว่าผมเล่นมาตัวหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ได้ตัวนี้มาเป็นตัวที่สองนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวกดย้อนกลับกันก่อน โอเคฮะเมื่อเข้ามาปุ๊บก็จะมี new นะฮะแล้วก็อะไรกด new ไปเลยครับเราจะมาเล่นกันให้ดูนะครับ โอเคนะฮะนี่คือ Mark หนึ่งครับเอ้ยเป็นนึงครับ มันไม่ขึ้นรูปอะครับ มันบั๊กครับมันไม่ขึ้นรูป บางครั้งก็บั๊กนะฮะบางครั้งไม่ขึ้นรูปช่างหัวมันฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวมาร์คตัวนี้กันนะครับนิ้วไปเลย โอเคไหมครับ เฮียกดเพย์ไหมนะอ่ะโอเคครับกดแล้วแหละ โอเคครับรอแป๊บนึงนะครับ เราจะกลับมาจะโหลดเสร็จนะครับ โหลดเสร็จปุ๊บจะเข้าเกมครับแป๊บนึงครับ ก็ภาพพื้นหลังอันนี้อาจจะบั๊กอีกนะฮะเพราะว่า สวนสนามมันจะบั๊กอีกผมก็ไม่รู้ฮะ อ่าเห็นไหมครับว่า เห็น เห็นไหม เห็นไหมครับว่าไอ้ที่มันมืดๆเนี่ยคือมันบั๊กฮะผมก็มองไม่ชัดเห็นไหมฮะผมจะชนนู่นชนนี่ฮะมันบั๊ก ผมก็ไม่รู้แก้ไงเหมือนกัน บินไปเลยไอรอนแมนอะชอไม่ได้แอมกูหรอก ปิ้ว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 เสร็จกู โอ้โอ้ตอนนี้จะตายแล้วครับ โอ้ย มันบั๊กอะครับคือมันมองไม่เห็นทางอะครับก็ขออภัยที่มันบั๊กนะฮะ ตั้งแต่มันบั๊กจริงผมก็เอาไม่รอดอะ โอ้โอ้โอ้อ้า ไม่รอดครับ โอ้ยเล่นยากจังเบย เล่นยากมากครับ เดี๋ยวเอาอีกตาหนึ่งนะครับ อีกตาเดียวครับ เดี๋ยวจบครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มีเวลาแคสบ้างนะ ส่วนใหญ่ก็ทำนู่นทำนี่ครับ ไม่ค่อยมีเวลาแคสฮะ ไอ้พวกเกมที่ลงไปแล้ว ไอ้พวกที่เห็นคลิปเกมน้อยๆเนี่ย อย่ามาถามกันเลย ไม่รู้นะ โอเคครับ Mark หนึ่งมานะครับ Mark หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ อัน นี่ครับคือ Mark หนึ่งนะ ส่วนนี้คือ Mark สามครับ ก็คือความจริงมันต้อง Mark สองนะครับ แต่มันข้ามครับ นี่ Mark หนึ่งนะครับ แต่นี่มัน Mark สามนะฮะ ได้ดูอีกครั้งครับ Mark V ครับ ทำไมเป็น Mark V ก็ไม่รู้ฮะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> ตังค์ไม่พอ โอเคฮะ หลังจากที่เราใช้ Mark สามไปแล้วจะมาใช้ Mark หนึ่งกันบ้าง ไปเลยลุย หุ่นทุกตัวของ Iron Man มีค่าหมดครับ ทุกตัวมีค่าเหมือนกันครับ ผมนี่เป็นแฟนคลับ Iron Man ตัวจริงเลยนะครับ ก็ดูมาตั้งแต่ภาคแรกยันภาคสามนะครับ ดูหมดแล้วนะครับ ก็สนุกมากครับ ภาคสามมี สี่สิบสอง ตัวนะครับ ก็ถ้า ก็ถ้า ก็ถ้าใครอยากดูงาน Iron Man เดี๋ยวให้ไว้นะครับ มันเป็นงานนะครับ มันเป็นคลิปงานฮะ แล้วก็มี Iron Man ด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวจริงอะครับ ก็เป็นชุดเกราะเนี่ยครับ ใส่ โอเคครับ รู้สึกว่าอันนี้จะไม่บั๊กนะ แต่กระตุกอะครับ มันกระตุกมากครับ มีรถกระตุกกระตุก โอเค หายกระตุกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ไม่ได้แอมล็อก ถ้ามันลอยมาอยู่ข้างบนคือ ผมบอกได้คำเดียวคือมันเป็นตัวขัดขวาง ขัดขวางชาวบ้านนะครับ เฮ้ย ไม่รอดครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเกม Iron Man เพียงเท่านี้นะครับ